สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดง
ใช้หมดผลไม้
ยัง นี่ตัวนี้ หน่อไม้ก็ขายไม่ดีไม่มีเพื่อนด้วย
เอาไปคนเดียวบอก
ก็เลยมาแต่หัวค่ำหน่อย
โอ้
เพราะว่ามันไม่มีเพื่อนไป โอ้นี่นะคะเปลนอน มาถึงบ้านแม่ออฟนะคะ มาดู ไอ้สี่เขานี่ โอ้โหสองเขานี่ทำไมมันอ้วนแท้ นี่ค่ะ มาถึงบ้านไร่ภูหลวงแล้วนะคะ วันนี้ บรรยากาศนะคะ ใกล้ค่ำแล้ว อ๋อเนาะ ผูกอีหยังแน่นี่ต้น ล่ามเชือกเลยบอกบ่ให้บ่ได้ผูกเลยแล้วตีรัดไว้
บ่ได้ผูกหลายย่านอันนี้ก็ว่านี่ รออีพ่อเปาไปเอาหน่อไม้อยู่
อืม บ่
พ่อก็ไปหามากับลูกชายน่ะได้กระสอบนึง
ปาด นี่นะคะแม่ออฟก็เลี้ยงควายแล้ว สบายแล้วเลยเลี้ยงควายเนาะ
โอ้ยสบายอยู่
อย่าไปกินข้าวเขาเด้อ
โอ้ยกินประจำ
ก็ <laughs> ไม่กินประจำนี่ก็ไม่ดีแล้ว
ให้แม่เจอลาดชั่วเนี่ยเด้อนะ
เออ
เออ
อย่าเพิ่งลงไปเด้อ
เดี๋ยวพ่อจะดึงเชือกมันมาก่อน
ไปไปไปโอ้ยนี่กาบหน่อไม้ก็ได้
เออใส่เป็นปุ๋ยได้
เป็นปุ๋ยเนาะ
มามามาลุงเรืองมา
ไปรุ่งเรือง ไปรุ่งเรืองจริงๆ นี่นะคะ
มันตัวน้อยแล้วมันจะไปกินของเขาประจำ
ตัวน้อยก็มาอีกไม่ต้องลงไปเด้อ นี่นะคะ สะดวกสบายแล้วมีควายเลี้ยงแล้ว อืมนะคะสามตัวอ้วนๆ
ลุงเรืองไปไปไปลูกไปเลาะไปทางนี้ไป
สามตัวอ้วนๆโอ้นี่นะคะ
พูดทางดังใส่ละเด้อ
นั่นทางดังใส่กึกกึก <laughs> ปาด
ทางดังใส่แล้วไม่พอใจเราได้น่ะนะ
นั่นเพิ่นพอใจเราแล้วเนาะ
ไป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 
โอ
อืมไปทางคุ้ณละ
ตัวเมียทั้งหมดเลยเนาะ
ตรงนี้อันนี้ท้องแล้วนี่นี่นี่
ไป ตัวเมียทั้งหมดเลยนะคะมีแต่ตัวอ้วนๆ
แต่มันวิ่งขึ้นจากน้ำไวแท้หมดนี้นะ
บอกมันคงไม่ร้อนเท่าไหร่มันก็ขึ้นขึ้น
อืม มันชันหรือว่ายังไง น้ำมันล้นสระแล้วได้ไหมเจ้ยเอ้ยมันละย่านน้ำมั้ง
โอ้ มัน ควายที่ไหนมันย่านน้ำ <laughs> โอ้
มาแต่ก่อนมันอาบเป็นเป็นหลายชั่วโมง
นี่นะคะป้าด
อันนี้แมงปอบินต่ำจังเนาะ
แมลงปอก็เยอะแยะเนาะ
เออเจ้าเจ้าไปขายขายกี่คนวันนี้นะ
นึกถึง มันไม่มีใครไปด้วยแล้วค่อยก็ยังมานะเพราะว่ามัน
ค่อยเห็นข้าวกองขายบ้านยายอุ่นน่ะ
นั่นแหละเขาว่าจะไปก็ยายแตงโมก็ว่าจะไปก็ไม่ไป
เออ ไม่ไปจ้อยเขาเห็นใครซื้อของเขาอยู่ที่บ้านนะ
เขาฝากลุงป้าหมดแล้วหรอมั้ง
ไม่ไม่ค่อยเห็นอยู่
โอ้
เขาจอดบ้านยายคำใสอยู่บ่ซะ
ไม่ได้จอด
ป้าจอดอยู่บ่วันนี้
ป้าก็ไม่ได้จอดค่อยก็เลย
อืม
ไม่ได้นึกว่า มันใช่รถลุงป้าอยู่บ่วะแล้วป้า
แมนอยู่ไหน
ป้าคำใสบอกว่าลุงป้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปกินอันนี้นะบ่ ไปกินผักบุ้ง
ไป อย่าไปกินผักบุ้ง ไปไปไป
มันกินไปแล้วผักบุ้งนะมันจะกินผักบุ้งปลูกพะละโอ้ย
มันจะไปหา ป้าแม่นั่นแหล้วมันอ่อนมันก็อยากแล้ว ปลูกไว้ก็บ่ได้แล้วได้ควายนะ
อืมดึงมันเราดึงมันไม่ไหวแล้วมันจะดึงเราไปไหน
<laughs> นั่นไปแล้วตัวพุ่น
เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อนิ่มมาแล้วล่ะมั้ง ถ้าแกมาก็ให้เอาไปผูกไว้เลยแหละ มันดึงไม่ไหว
มันอ้วนแล้วเนาะป๊าดกินประจำ
โอ้ยกินตั้งแต่ บ่ายแล้วแล้วมันจะกินทั้งคืนอีกได้ไหมเจ้ยเอ้ย
มันก็อ้วนแล้วแบบนี้นะ
กินจนทั้งคืนกลางคืนก็กินอยู่นั่นล่ะ
อื
เครื่องตัดหญ้าชั้นดีแล้วนี่
ม อันนั้นเบิดเลยแล้วเนาะ สะอาดสะอ้านแปลนเบิดแล้วบัดนี้
เออบ่ได้ตัดเลยล่ะหญ้าอันนี้ถุงกระสอบนั่นทั้งเบิดถูมาละ
ยานะ อันนี้อีหยังนี่
หึ อันใด
ดอกไม้บ่ดื้อ
ดอกไม้แม่เจ้ยอยากได้ก็เอา
โอ้ดอกไม้เนาะ
มันจะมีทุกสีได้สีชมพูสีแดงสี
อืม
ส้มสีโอรส
เออนี่
สีบานเย็นเออแม่เจ้ยอยากได้ก็เอาเสียมมาขุดแปลงเอาไปปลูกเด้อ
กำลังออกงวงแล้ว เออให้มันเยอะก่อน
พุทธรักษามันเยอะพอแรงแล้วนี่นะ
อืมนี่นะคะ
ถ้าเจ้าอยากได้ก็มาเอามันกำลังเป็นดอก
กำลังเป็นดอกแล้วพุทธรักษา โอ้บรรยากาศยามเย็น ใกล้ๆค่ำแล้วควายก็จะเข้าคอกแล้ว
โอ้ย
<laughs>
จะเอานอนเดิน
อืม
จะเอานอนเดินสนดอก
ออเดอร์ก็ไม่ได้เยอะเหมือนเจ้าแล้ว
ก็ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ก็ได้น้อย
เออเจ้าก็ต้มก็มาฝากค่อยเด้อ
ค่อยก็ไม่ได้ได้ออเดอร์เยอะได้
สามห้าสามโลหรือห้าหกโล
มันก็ได้แค่สามโล
โอ้
เพราะว่าเขายกเลิกเขาลูกเขาเอาไปให้แล้วก็เลยอ่ะไม่เป็นไร
ลูกใครเอาไปให้
ลูกของเขาว่าลูกอยากได้ก็เลยสั่งตรงจากเครื่องบินไปเลย
อื
วันนี้แหละ <laughs> ก็เลยไม่เป็นไรยกเลิกก็ไม่เป็นไร
ม เออไม่เป็นไรแล้วก็เอาเท่าที่ได้นั่นละ
เดี๋ยว อืมเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะสั่งใหม่แบบ อย่างอื่น
อืม
ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ขายของ
ปาดแมงแกวลาวแมงปอ
ไปแมงปอ
แมงต่ำ
แมงปอบินต่ำมันมาหากิน ยุงกินอะไรนี่แล้ว
เห็นพ่อนี่มาแล้วไม่ดื้อได้เมื่อกี้นี่วิ่งได้พ่อเอ้ย อ่าไม่พอนาทีลงสระแล้วไม่รู้มันย่านอะไร
<laughs> มันย่านน้ำ
มันสั้นบอกเลยบอก
มันหนาว
มันสั้นบอก มันกลัวปลาไม่เชื่อมันมาตอดเอวมันก็วิ่ง
โอ้เรียกวิ่งขึ้นเลยเนาะ
อืม
โอ้ตัวนี้กินหญ้าแบบโอ้
กินก้มแก้มก้มแก้มไปไปไหนอันนี้นะ
อื
ก็จะไปก็เพราะว่าเขาไปแล้วก็วิ่งตามเขาล่ะ
ม สองตัวนั้นไปแล้ว
ไปแล้วอันนั้นน่ะเร็วปันนั้นเดินพาเหรด
อื มเดินพาเหรดไปแล้ว
เออเขาก็เอาไปผูกไปได้ตัวเดียวก็เขาเหาะไปเหาะมาอยู่นี่แหละ
เอากินกินกิน มันสิได้แปลนเบิดเออเติดเบิดแล้วนี่ ค่ะ กินทั้งยากินทั้งคุณ ควายกินยามาดูไม้ดัดของแม่ออฟนะคะ
หูกับพายก็มี
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ค่ำแล้วโอ้ข้าว
กระล่อมไปกระล่อมมาอยู่
สวยสวยสวยนี่นะคะมาถึงแล้วบ้านไร่ผู้หลวง ควายแม่ออฟก็มี
ปุ่มปุ่มนี่กิน
เยอะแล้วโอ้เนาะต่อไปก็คงจะได้ มีลูกมีเต้าออกมาเพราะว่าตอนนี้ก็กำลัง นะคะใกล้ค่ำแล้วก็มา แอบส่องบ้านแม่ออฟ ข้าวในนาตอนนี้ก็กำลัง เดี๋ยวจะมองไม่เห็นดินแล้ว โอ้นี่นะคะตัวอ้วนๆแท้ เลี้ยงดีก็อ้วนแบบนี้แหละเนาะ เลี้ยงดีก็อ้วนอ้วนแล้ว ตัวนี้ก็อยากจะไปหากินแล้ว ตัวเมียทั้งนั้นเลยเดี๋ยวก็จะได้ลูกออกมาอีกก็ โน่นนะคะภูเขาเหล็กไฟ เขาเหล็กไฟ อ้าวอย่าไป มันขั้นเขามันละนั่นอย่าไปส้นกกมา <laughs> มันคันมันคัน โอ้อย่าเฮ็ดแบบนั้น เฮ็ดจังใดนั่นมันคันคันเขามันแล้ว
แม่รุ่งเรืองนะแม่ทำลายต้นมะพร้าว
อย่าไปทำลายต้นมะพร้าวมันคัน โอ้ยนี่เนาะบ่แม่นต้นกล้วยเด้อเนี่ย
รุ่งเรือง
อย่าเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังใดนั่น <laughs> ไปแม่ไปแม่มันคันเนาะ โอ้ยอย่าไปเฮ็ดมันต้นไม้นั่น <laughs>
บอกความ
มันคัน
ถ้ามันรู้เรื่องเขาจะให้มันไปกินหญ้าคนเดียว
ไปกินหญ้าคนเดียวเด้อ ป้าดเนาะมันคันแล้วมัน
มันก็หักหมดยังวะ
ซุ่มนี่มันได้แมงปอกหากินหินกินนั่นให้มัน โอ้ยเนาะ อย่าไปขั้นอย่าไปขั้น นี่สำบายลูกมันนี่
อืม
อืมนี่นะคะ สามตัวเดี๋ยวออกมาอีกก็เป็นสี่ตัว ก็สบายเนาะอันนี้ก็ใส่หน่อไม้ ทำเป็นปุ๋ยนี่กล้วยก็ค้ำแล้วเดี๋ยวกลัวมันจะหัก เพราะว่ามัน หลายหวีเหมือนกันเนาะ คุณกินน้ำกินในแบบนี้โอ้ดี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 
ได้ขายจักบาทวันนี้น่ะ
วันนี้ก็ได้ขายหน่อยเดียวหน่อไม้เอาไปกระสอบหนึ่งกับเบิดบ่เบิด
อืม
นี่ยังเหลือ ยังเหลือเครื่องกระสอบพุ่น
โอ้เอาไปกระสอบหนึงก็ได้ขายหลายตืบบอก
ป๊าด พ่อเป๋าก็เอามาพุ่นคือมาหลายแท้
ต้มได้ของ เอฟ ซีสามกิโล
อื ม ของ เอฟ ซี เศร้า
ขายได้เขาก็ยัดเยียด
เนาะ
แม่พ่อนิ่มว่าเขาไม่ได้ขาย คุณหนูพันธุ์สวัสดีค่ะ
เขาไม่ได้ขาย เขาไม่ได้ขายเนาะเขาก็เลยเอาให้ ยัดเยียดให้เอา
ไหนดูซิหน่อไม้ไม่เจ้ยนะไปต้ม
ของแม่เจ้ยก็โอ้โห
อ้าวเจ้าเอามากรไปขายน้ำบ่
ลูกชายข่อยปลูกแล้วเอาไปกินแหม่ข่อยเอาไปขาย
ถุงจักบาท
ถุงละเศร้า
โอ้พ่อซื้ออยู่ได้ล่ะ
ข่อยก็เลยเอาไปขายนั่นซิมเบิงซะก่อนมันแซ่บอยู่บ่
อืม เอาไปบ่มให้มันอิ่มซะก่อนแล้วอืม
นี่ซิมเบิงลูกแล้วหน่อยนี่เอา ปลูกไว้
มื้ออื่นก็เอาไปขายอีกบ่
มัน จักแหล้วเราบ่มีหมู่มีพวก
อืม
<laughs> มุ้ยหมู่มีพวกไปผู้เดียวเนาะ
เขาว่าจะยอมมาสิไปอยู่ได้วันนี้เพิ่นบ่ไป
ว่าสิไปก็บ่ไป
อืม
อืมยายยอมก็บ่ไปข่อยก็เลยไปผู้เดียวเพิ่น
มันบ่ายแล้วเด้เพิ่นไปมื้อนี้
หน่อไม้ก็ยังเหลือบักงามอยู่แต่ว่ามันบ่ได้ขาย
อู้ยแมงความเลยเจ้ยนะ
หน่อมันก็ใหญ่อยู่
มีแต่อันสวยๆเนาะ
แต่ว่า เอฟ ซี ก็บ่ได้เหมาบ่ได้ให้ต้มให้ข่อยก็จักสิ ต้มไว้หลายหลายก็ย้านมันเสียเนาะหึงไป
อืมต้มผึ่งไปไม่สี
ข่อยก็เลยเอาเมื่อเมื่อคืนนี้ก็เหลือก็เอามาต้มอีก
บอกเมื่อคืนนี่ก็เรือเมื่อวานนี่ก็เรือบ่
อืม เมื่อวานนี้ก็เหลือเมื่อวานนี้ใครแน่ยังได้ไล่วันมื้อนี้ฮอดบ่ได้ฮอดไล่วัน
โอ้วานนี่ได้ได้วันบ่
<laughs> ได้อยู่
เออ ได้สามร้อยเนาะ
มื้อได้ มื้อได้มื้อมีหั่นแหล้วเพราะว่าไปผู้เดียวเนาะ
มือใดมือมี แมงความบ่มีคนหลาย
อยากได้ อยากได้หมู่ได้พวกอยู่นั่นแหละมันจังเอาอยากเอาของไปขายหลายอันก็โอ้ยเนาะว่าบ่มีไผมีแต่อยู่กับลูกชายป้าคำใสสองคนคู่มือ
<laughs>
ก็โอ้ยเนาะจักสิเฮ็ดจังใดแหล้ว ก็เลยเอ้าเมื่อแต่เย็นแหน่มื้อนี้บางเทื่อ มาจัดการได้เข้าสวนอีกให้ไปเอาต้นนั่นละได้นั่น
อืมเอาผู้ต้นได้นั่งนะพ่อจองเบิดแล้วได้
มันคัน
แล้วให้พ่อนี่เอาไปผูกละให้ไปไปผูกเลยอีพ่อ
อืม มันคันมันคัน
อย่าไปลีลากับเขาเอาไป
มันอิ่มแล้วมันอ้วนแล้วนี่
โอ้ย
เลี้ยงดีขนาดเนี่ยมาอยู่กับพ่อเปานี่
เลี้ยงจนไปอัน อ้วนจนเป็นช้าง
<laughs>
บุฟเฟ่
กินบุฟเฟ่จนแจ้งกินจนซอดแจ้งจังป่าง
เลี้ยงดีจริงๆเพราะว่ากิน
มันจนได้ใจดอก
มันได้ใจจนไม่เข้าห้องคอก
<laughs> แม่นนั่นแหล้วเนาะ จนว่าบ่บ่เป็นฮอดอันนั้นแหละเป็นทมผิดเป็นช้างอีหลีนั่นล่ะมันใหญ่โพด
ถ้าจับไม่แซ่น้อยนึงก็เครียดให้ได้
มันวิ่งถ้าได้ถ้าจับไม่แซ่ใส่แล้ววิ่ง
<laughs>
อ๋อจะไปตามกล้วย
จน
โอ
เครียดจนเกิน้
ยเนาะ ไปไปไปมันอิ่มพอนอนแล้ว
อืมแม่เจ้ยว่าอิ่มพอนอนแล้วไปไปไปพี่เอาไปเก็บ
พอนอนแล้วล่ะ ไปเก็บเข้าคอกได้แล้ว
พุ่นแล้วรักพุ่นแล้วเข้าคอกก็เปียก
เพราะว่าอ้วนจนเนาะ ใครไม่ได้เลี้ยงดีเท่านี้เด้อ <laughs>
เดือนสิบเอ็ดพากินน้องมันแล้วเนี่ย
ปาดแต่สิแซ่บเนาะ
อืมแม่เจ้ยก็กินอยู่บ่
ให้กินแต่น่องงัวอันควายบ่ได้กินโดนแล้ว
อืม
จนจำ มักกะสาใหญ่มันบ่ได้ <laughs> มันได้อีหลีนั่นล่ะ
วันนี้เราจะได้กินปลากระสาใหญ่นะเรานะ
โอ้ยก็งัวมันบ่ใหญ่นะเนาะควายนี่โอ้ย
เอองัวควายนะมันแซ่บกว่างัวอีก
แม่นั่นล่ะน้ำคุณ โอ้ยเนาะดีดีดีนี่แหละได้ควายเลี้ยงได้ตัวแม่ทั้งเบิดแหละบัดนี้
เออ ได้บ่อผลิตแล้วเด้หนึ่งสองสามแล้วเนาะเยอะๆเจ้ย
ได้บ่อแล้ว ได้สามตัวแล้วก็โอ้ย ต่อไปก็แบ่งให้ข่อยไปเลี้ยงนำเด้อ
เออ
แต่ว่าข่อยสิเลี้ยงไหวบ่เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยจนคร้านแล้ว <laughs> เคยเลี้ยงแหล้วทั้งงัวทั้งควาย
พอเจ้าเคยเลี้ยงอยู่เนาะ อืม โอ้ก็ไว้หันแล้วแล้วเฮาก็เกี่ยวหญ้าเอา
ข่อยก็จน ป๊าดเนาะ
ไม่น้อยหรอกมันก็ดึงเฮาจนว่า
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
เราจับเลยไม่อยู่ได้แม่เจอมันดึงไปลากๆเลยได้
เนาะ แม่นนั่นล่ะ สวัสดีค่ะ